อันนี้เนี่ยอยู่ที่ชุมชนวัดกระจังนะคะก็จะปลูกผักพวกผักไฮโดรโปนิกนะคะผักอันนี้จะเป็นผักที่ชาวบ้านที่ปลูกเองแล้วก็นำมาขายที่นี่ ที่เราใช้ชื่อว่าตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเนี่ยเราก็จะมีบริบทคลองสองคลองที่เชื่อมต่อกันอยู่เมื่อกี้โซน A อยู่ทางริมคลองวัดตลิ่งชันโซน B โซน C อยู่ทางริมคลองชักพระซึ่งคลองชักพระเนี่ยก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าสมเด็จพระเจ้าตากสินใช้เดินทัพก่อนที่จะมาตั้งกรุงธนบุรีอันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเป็นตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเนี่ยเราได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสนะคะพระมหาธวัชโพธิเสวีเจ้าคณะแขวงคลองชักพระแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดตลิ่งชันท่านได้ดำริว่าอยากให้พื้นที่ตรงนี้ให้คนรู้จักวัดตลิ่งชันก็เลยคิดว่าเราก็เลยจะทำเป็นตลาดน้ำ ซึ่งตลาดน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนที่การที่จะช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนโดยเฉพาะของเรามี 43 ชุมชนนะคะแล้วก็มีเครือข่ายอีกหลายเครือข่ายซึ่งจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่และเป็นการส่งเสริมในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันโดยใช้ชุมชนเป็นพื้นฐานแล้วก็มารวมกันเป็นวิสาหกิจแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์จะมีอาหารจะมีในเรื่องของหัตถกรรมจะมีในเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถเราก็จะเอามารวมกันไว้ที่นี่แล้วก็จัดตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อให้เกิดวิถีวัฒนธรรมชุมชนเป็นพื้นที่เศรษฐกิจและทุนชุมชนของสภาองค์กรชุมชนเขตตลิ่งชันสภาเขตตลิ่งชันก็จะเป็นพื้นที่ให้พี่น้องเราเนี่ยได้มารวมซื้อรวมขายสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นการทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง ถ้าเราสามารถทำให้ย่านตรงนี้เป็นถนนสายวัฒนธรรมนะคะแล้วก็สามารถสร้างให้มันเป็นย่านสร้างสรรค์ซึ่งสามารถยั่งยืนและตลอดไปได้เนี่ยเป็นการดีในส่วนของการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเดินอะไรเงี้ยก็กำลังรณรงค์ที่จะช่วยกันผลักดันในเรื่องของส่วนของทางเดินเชื่อมกันระหว่างเชื่อมต่อเพราะว่าของเราจะมีถนนประวัติศาสตร์อยู่ด้วยอันนี้ทางเขตก็มาช่วยปรับภูมิทัศน์ให้เส้นนี้มันจะเป็นทางเดินเก่าสมัยก่อนตั้งแต่ 2480 จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราได้การสนับสนุนแบบว่าให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นชุมชนซึ่งอยู่กับคู่กับคลองมาตลอด วิถีคนคู่กับคลองยังไงเราก็อยู่กับน้ำแต่สายน้ำตรงนี้มันเป็นสายน้ำที่เชื่อมต่อกันได้ไงฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สายน้ำนำชีวิตสู่เศรษฐกิจชุมชนได้ แต่ถ้ามันจะยั่งยืนไม่ยั่งยืนเนี่ยบางครั้งเนี่ยกำลังทรัพย์ของชุมชนเนี่ยน้อย แต่ถ้าเราได้กำลังจากทางภาครัฐภาคเอกชนมาหนุนเสริมเราเนี่ยคิดว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งซึ่งสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนทั้งหมด 43 ชุมในพื้นที่เขตตลิ่งชันได้ค่ะนะคะแล้วก็จะมีขนมหวานนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้ร้านเกษตร อันนี้เกษตรนี้ก็จะเป็นเกษตรที่ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้ก็เป็นของชาวบ้านสำหรับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะคะ เปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ต่อเนื่องจากเสาร์อาทิตย์ เราก็จะมีประเพณีตักบาตร พระทางเรือตอนเช้าตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 9 โมงนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาทำบุญตักบาตรริมคลองนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยมาร่วมกันทำบุญ แล้วก็สร้างอัตลักษณ์และวิถีวัฒนธรรมของคนที่อยู่คู่กับคลองนะคะ